สวัสดีค่ะ นอกจากคลาสภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น speaking หรือว่าเป็นติวข้อสอบนะคะทาง Best Lingual ของเรานะคะ ก็ยังมีคลาส Chinese หรือคลาสภาษาจีนนะคะสำหรับแบบสนทนา หรือว่าไปสอบ HSK หรือเตรียมสอบเข้าเองก็ตามนะคะ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูด้านบนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีคลาสอยู่ Let's go.
ทีนี้เราลองแปลประโยคของมัน今天的天气非常冷。
วันนี้อากาศค่อนข้างวันนี้อากาศหนาว
ใช่
应该 应该
应该แปลว่า ย่อได้ด้วย ย่อแปลว่าไกลตัวเดียว เนี่ยไกลตัวเดียวก็แปลว่าควรจะ多穿不是穿穿点儿衣服。
ใส่เสื้อผ้า